นี่ก็ 2 ปีกว่าแล้วนะครับที่เจ้า Sony A73 นะครับวางจำหน่ายมาแล้วก็ผมใช้มาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้า Sony A73 นะครับหลังจากใช้มา 2 ปีแล้วปี 2020 นะครับคุ้มไหมนะครับที่ยังจะซื้อเจ้า Sony A73 ครับแต่ก่อนอื่น intro ครับ สวัสดีครับ ผม Folk นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าวันนี้จะมารีวิวเจ้า Sony A73 นะครับ หลังจากใช้มาเป็น 2 ปีกว่า แล้วก็ในปี 2020 นะครับ ยังคุ้มไหมนะครับที่จะซื้อเจ้า Sony A73 นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเล่าประวัติของเจ้า Sony A73 ของผมก่อนว่าผมได้มันมายังไงนะครับ ผมจำได้เลยว่าในวันที่ Sony Global นะครับประกาศวางจำหน่าย Sony A73 วันรุ่งขึ้นนะครับ ผมตื่นแต่เช้าเพื่อไปที่สยามพารากอนศูนย์ Sony นะครับ แล้วก็ไปลงชื่อจองคิวไว้นะครับในการซื้อ Sony A73 ขนาดไปตอนห้างเปิดนะครับยังได้เป็นคิวที่ 2 เลยนะครับ คือไม่รู้ว่าคิวแรกเนี่ยเขามาจองตั้งแต่ตอนไหนแต่ว่าผมไปเนี่ยโอ้โหผมกะแบบเอ้ยคนแรกของประเทศไทยที่ไปจองที่ศูนย์พารากอนแต่กลับกลายเป็นคนที่ 2 นะครับแล้วก็รอประมาณเดือนกว่าๆ2เดือนนะครับแล้วก็ได้เจ้า Sony A73 มา แล้วก็ใช้มาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับแล้วก็รับงานทำนู่นทำนี่ก็เจ้า Sony A73 มาตลอดนะครับและเนี่ยครับก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้า Sony A73 ของผมนะครับทีนี้มาดูสเปคของเจ้า Sony A73 กันเดี๋ยวครับ Sony A73 นะครับเป็นเซนเซอร์แบบ Full Frame นะครับขนาด 24.2 ล้านพิกเซลนะครับ มี ISO ตั้งแต่ 100 จนถึง 51,200 นะครับ มีระบบ Continuous Shutter นะครับ 10 เฟรม per sec หมายความว่าเราสามารถกดชัตเตอร์ค้างนะครับ รัวภาพได้ 10 รูปต่อ 1 วินาทีนะครับ โหมดนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้บ่อยมากนะครับ เวลาไปเที่ยวคาเฟ่นะครับ กดรัวเนี่ยแล้วก็มาเลือกรูปที่ดีที่สุดเอาไปแต่งหรือเอาไปทำงานต่อนะครับ แล้วก็มีระบบโฟกัสนะครับที่ 693 จุดนะครับ ครอบคลุม 93%ของจอภาพนะครับ เราสามารถ touch screen เพื่อเลือกจุดโฟกัสได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูสเปคของทางด้านวิดีโอของเจ้า Sony A73 กันเดี๋ยวครับ Sony A73 ครับถ่ายวิดีโอได้ที่ 4K 30 เฟรม per sec นะครับ ถ่ายที่ 1080p ได้สูงสุด 120 เฟรม per sec นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นแบบ 8 บิตนะครับ มี Picture Profile นะครับให้เลือกเอาไป Color Grading ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น S-Log S-Log 2 S-Log 3 HLG นะครับ มันสามารถเอาไปทำงานต่อได้เยอะแยะเลยนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่ามันเป็นสเปคที่ดีของเจ้า Sony A73 นั่นก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ทนมากๆนะครับ 1 วันเนี่ยผมใช้เวลาไปเที่ยวเนี่ยใช้ก้อนหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่หมดเลย หรือว่าถ้าแบบเที่ยวหรือว่าถ่ายวีดีโอเยอะๆเนี่ยก็พกไป 2 ก้อนนะครับ ยังไงก็อยู่ นี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า Sony A73 นะครับ ทีนี้มาดูรีวิวตลอดระยะ 2 ปีที่ผมใช้มากันดีกว่าว่าผมชอบด้านไหนบ้างนะครับ ในด้านของรูปภาพนะครับ ผมชอบไฟล์ของ Sony A73 มากนะครับ ไฟล์ RAW นี่สามารถเอาไปขุดหรือเอาไปทำงานต่อเก็บ High Dynamic Range ได้ดีมากนะครับ เราถ่ายมามืดแล้วเราก็มาขุดนะครับไหนจะเป็นเรื่องของสีต่างๆนะครับ ที่เราสามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็ยังมีโหมดที่ผมบอกไปนะครับ Continue Shutter ที่แบบ 10 เฟรม per sec นะครับ อันนี้ผมใช้บ่อยมาก เวลาไปเที่ยวคาเฟ่นะครับ หรือไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ ผมก็มักจะให้คนอื่นถ่ายให้โดยการที่เปิดโหมดนี้ แล้วเราก็เดินเดินเดินระบบ auto focus นะครับที่เป็น Eye AF กับโหมดเนี้ยนะครับทำงานคู่กันเนี่ยเราก็จะได้รูปที่แบบโฟกัสเข้าแล้วก็ได้ 10 รูปที่เป็นแบบเยอะๆมากๆนะครับแล้วก็เราก็มาเลือกรูปที่ดีจังหวะที่ดีที่สุดนะครับดึงเอามาแต่งหรือเอาไปทำงานต่อได้นะครับมาต่อที่ด้านวิดีโอกันบ้างดีกว่าครับกล้องราคาเท่านี้นะครับกับถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมแล้วก็ 1080p ที่ 120 เฟรมนะครับแค่นี้มันก็คุ้มราคาแล้วนะครับไหนจะระบบ auto focus ที่โฟกัสได้แม่นยำนะครับเดินเข้าเดินออกเนี่ยโฟกัสก็ไม่หลุดเลย หรือว่าเราเดินออกไปแล้วเดินเข้ามาในเฟรมใหม่นะครับมันก็ auto focus ได้อย่างไวนะครับแล้วก็ยังมี Picture Profile ต่างๆนะครับที่เราสามารถเอาไปทำสี Color Grading ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับตอนไหนจะมี APS-C mode นะครับที่ผมชอบสมมุติว่าผมใช้เลนส์ 70-200 อยู่นะครับผมใช้ที่ 200 ถ่ายวิดีโออยู่ แต่ทีเนี้ยผมต้องการระยะอีกนิดนึงเพื่อให้ถึงวัตถุที่ผมอยากจะถ่ายนะครับผมก็เปิด APS-C mode ในด้านของวิดีโอนะครับก็จะได้ตัวคูณไปอีกนิดนึงจาก 200 ก็อาจจะกลายเป็น 200 กว่าๆนิดๆแล้วก็ทำให้เราถ่ายถึงวัตถุนะครับวัตถุนั้น แต่ถ้าเราเปิด APS-C mode กับด้านของรูปภาพนะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะลด resolution ลงจาก 24 ล้านพิกเซลนะครับเหลือ 10 ล้านพิกเซลนะครับแต่ก็จะได้ระยะที่ทดแทนมานั่นแหละครับ นั่นแหละครับก็คือข้อดีที่ผมใช้เจ้า Sony A73 มาตลอด 2 ปีที่ผมเห็นนะครับโอเคครับพอมาถึงจุดนี้นะครับก็มีคำถามว่าแล้วในปี 2020 เนี่ยยังคุ้มไหมนะครับที่จะซื้อเจ้า Sony A73 นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีbudget พอนะครับและต้องการรีบใช้กล้องนะครับแล้วเป็นสายไฮบริดนะครับที่ต้องการไปเที่ยวด้วยกล้องตัวเดียว สามารถถ่ายได้ทั้งรูปภาพและวิดีโอนะครับ A73 เนี่ยแหละครับคือคำตอบแน่นอน แต่ถ้าเกิดใครมีbudget ที่พอนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รีบใช้กล้องนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้รอดูก่อนนะครับ เพราะนี่มันเพิ่งผ่านครึ่งปี 2020 มานะครับ บวกกับมีโควิดนะครับ หลาย ๆ ค่ายก็ยังไม่เปิดผลิตภัณฑ์อะไรออกมานะครับ ก็รอดูนะครับว่ามีเขาจะปล่อยหมัดเด็ดอะไรออกมานะครับ ถ้าเกิดชอบก็ค่อยซื้อตัวนั้นออกไป หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบหรือว่า budget ไม่พอก็ค่อยกลับมาดูเจ้า Sony A73 นะครับ แต่ถ้าใครนะครับเป็นสายวิดีโอที่ต้องการถ่ายแบบ 4K 60 เฟรม 100 เฟรมไปยัน 10 บิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ดูกล้องอย่างถ่ายวิดีโอจ๋าๆอย่าง Blackmagic Pocket หรือ Panasonic S1 อะไรพวกนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำงานในด้านของวิดีโอได้ดีกว่านะครับ แต่ว่า budget มันก็จะบวมตามด้วยนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อน และนั่นแหละครับคือรีวิวของเจ้า Sony A73 นะครับที่ผมใช้มาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆนะครับ แล้วก็ปี 2020 เนี่ยยังคุ้มไหมนะครับที่จะซื้อเจ้า Sony A73 นะครับ ก็ลองตอบคำถามดู ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปใหม่นะครับจะลงทุกวันอังคารหรือวันพฤหัสนะครับ ก็ลองดูด้วย ส่วนคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย